สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> น้องญาญ่ากินอาหารหมดเลยจ้ะ <laughs> น้องญาญ่ากินอาหารหมดเลยจ้า สนับสนุนจากแม่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะ วันนี้แม่แก้วสนับสนุนให้น้องญาญ่าอาหารน้องญาญ่าเลยนะคะเพื่อนๆแม่แก้วดอกบานไม่รู้โรยสนับสนุนอาหารน้องญาญ่าน้องพริงณเดชน์ค่ะ ไหนณเดชน์อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงเพื่อนๆเห็นไหมเนาะแม่แก้วสนับสนุนนะคะ2,000เลยนะคะ วันนี้ค่ะ น้องมาจ๋า น้องมาจ๋าลูกอยู่ไหนอะ ป้าเพื่อนๆเห็นไหมคะอุ้ยไม่อยากจะพากโอ้ย เอ้ยอุ้ยเขากินหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เขากินแล้วเขาก็กินน้ำแล้วเขาก็นอนโอ้สบายจังอุ้ยน้องญาญ่าก็กินหมดหลานลืมถ่ายค่ะหลานลืมถ่ายวิดีโอค่ะมัวแต่ไปดูพ่อลุงเอาอาหารให้กบจ้าดูกบต่อนะคะเพื่อนๆจ้าดูน้องญาญ่ากับดูกบนี่ละจ้าเพื่อนๆจ้าเพลินๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆจ๋าไปไหนไม่ได้จ้า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พ่อลุงเอาอาหารให้กบโอ้กบกัดพ่อลุงพ่อลุงกบจะกัดเด้อนั่น <laughs> กบจะกัดพ่อลุงจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมตุ๊กตุ๊กไปแล้ว นะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้แม่วันก็ได้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะ นี่น้องญาญ่าเด็กวัดนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ค่ะน้องญาญ่าบอกว่าขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่แก้วดอกบานไม่รู้โรยจ้าสนับสนุนลูกๆค่ะสนับสนุนน้องญาญ่าจ้ากินได้นานเลยจ้าเพื่อนๆจ้า กินได้นานเลยจ้า พ่อลุงก็เอาไปให้นู่นอยู่ข้างวัดนู่นนะไม่เอาเข้าบ้านนะคะ2ตัวแต่ต้องคอยส่งอาหารเขาค่ะเพื่อนๆ เพราะเขายืนรอจ้ะ เขาจะยืนรออาหารจ้ะ กินได้นานจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ถ่ายกบถ่ายหมาเล่นไปอย่างนี้ล่ะค่ะเพลินๆจ้ะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆเห็นชัดไหมเนาะโอ้โหกระโดดกินกับมือ <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมคะกระโดดด้องเลยค่ะลอยลอยเอากระโดดเท้าเท้ากบจะกระโดดอึ๊บอึ๊บเอากระโดดสิ เท้ากบเหมือนจะกระโดดนั่นน่ะอ้าว เพื่อนๆ ขอบคุณ ฮะ <laughs> อิ่มอยู่อิ่มอยู่เขาบอกอิ่มอยู่ อิ่มอยู่ค่ะ มี11ตัวนะคะ แต่ว่าเขาแก่เนาะเขาเลยตายไปเนาะเหลืออยู่4ตัวค่ะ อันเก็บมาเลี้ยงไว้เนาะ คือสบายแท้เนาะค่ะเพื่อนๆจ้า คือผอมเพรียวแท้จ้า กินเตี๋ยวเนื้อเหรอกินเตี๋ยวเนื้อน้ำตกโอ้ยเพื่อนๆจ้าอาหารก็หมดจ้า นะกินแล้วก็กินน้ำสบายจังเนาะ สบายจังค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ไม่ต้องเลกันจ้า ขอบคุณจากใจนะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะโอ้คือผอมเถอะเนาะ